สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ วันนี้มาอยู่กับทีมงานเมืองเวเรณูครับ ตักลูกรังโรงงานหลวงเหมือนกันครับ อยู่กับเจ้าแคท 313 D2GC ครับวันนี้ สวัสดีไปยังสายจกสายเททุกทีมงานครับ ครับรถดำก็มารอหลายคันแล้วครับ 3-4 คันครับ วันนี้ก็อากาศแจ่มใสครับ ที่นครพนมเราครับ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆครับ นะครับ เที่ยวแรกครับ เจ้า Isuzu FRR 210 ครับ นี่ก็ควบคุม control โดย เสี่ยแดนสยามครับ ครับรถดำ มีแต่คันหล่อๆครับ ทีมงานนี้ ครับดูกันหลายๆมุมครับ เสียงนิ่มๆครับ เที่ยวแรกครับของทีมงานนี้ โอ้ เจอแม่ลังครับ ยังไม่เต็มครับ โอ้อัดเต็มกล่องเลยครับ ไม่มีกั๊กครับ สงสัยจะวิ่งลงสต็อกครับ นี่ครับ เต็มกล่องไม่มีกั๊กเลยครับ นะครับลงสต็อกครับคันนี้ ไปแล้วครับ เที่ยวแรกครับ เที่ยวที่สองเป็นเจ้า Isuzu Rocky 195 ครับ6สูบครับคันนี้ ช่างเดียครับคันนี้ มาเที่ยวที่สองครับ ทำทางครับ เพราะว่าที่ตรงนี้ค่อนข้างหนืดครับ แมคโครลอกหน้าดินออกแล้วก็เอาลูกลังใส่ครับตรงนี้ตรงที่แมคโครย่ำครับ มาลุ้นกันครับว่า จะมีคันเสียดากไหมครับ เดี๋ยวให้แมคโครย่ำทางก่อนครับ มาครับ เที่ยวที่สองครับ มาลุ้นกันว่าจะมีคันเสียดากไหมครับ ถอยลูกพี่ถอย มีแต่คันรอๆครับ น้องมะนาวครับ โอ้ทาง บวมๆเลยครับ นะครับ ลูกลังสวยๆกับฟันปีศาจครับ ฟันค่อนข้างยาวเลยครับ ฟันปีศาจ ช่วงนี้ก็บ่อลูกลังมีคนยืนบ่อเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเมืองเว ทีมงานปอเจริญทรัพย์ 888 แล้วก็ทีมงานปิ่นรุ่งเรืองครับ อัดเต็มกล่องครับ ไม่มีกั๊กครับ นี่ครับ เกียร์หลังนิดนึงครับ เพื่อความสวยงาม อ้าว ไปได้สบายครับ นะครับ เต็มกล่องไม่มีกั๊กครับ เดี๋ยวรอชมคันที่3ครับ มาครับคันที่3ครับ FC 4J ครับคันนี้145แรงม้าครับ คันนี้ก็เพิ่งกู้มาครับ เพราะว่า ดีที่ไม่เสียหายเยอะครับ นอนตะแคงเลยครับคันนี้ หลบมอไซค์ครับทางแคบครับโรงงานอบต.ครับ หลบมอเตอร์ไซค์ดินสุดตัวครับ ก็นอนตะแคงเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูครับ ตอนท้ายๆคลิปเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับ ว่านอนยังไงครับ คนขับปลอดภัยดีครับ รถก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ เดี๋ยวรอชมตอนเต็มครับ โอ้โหจัดสุดยอดเลยครับ นี่ครับจนล้นข้างครับ ไม่มีกั๊กเลยครับ อ้าว แบบนี้ก็เสียดากสิครับ นี่ครับ ไม่มีที่ว่างเลยครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ